นี่มาอีกแล้วนะคะ
ครับรู้สึกว่าจะออกบ่อยเหลือเกิน
บ่บ่อยจังได้ตีเลขว่าท่านเด็กแล้วอยู่หมู่บ้านก็ได้
อ่า อ่า ตอนแรกก็
ตีเลขความฝันน่ะ
อ่าตอนแรกความฝันก็ก็จะไม่ตีนะ พระธุดงค์สั่งปล่อยครับผมงวดนี้
ป๊า
<laughs> ตัวนี้สั่งปล่อยเลยนะฮะ
ดที่เขา
เดี๋ยวเอาที่แรกก่อน
อ่า
ที่แรกแรกเลยนี่เพิ่นไปจังไดมาจังไดจังไห้เลขโอปอมาปล่อยนี่พระธุดงค์นี่
คือรู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับผมรู้จักกันเป็นการส่วนตัว
ค่ะไปเจอท่าน
ก็สายบุญนี่แหละครับผมถ้าเอ่ยชื่อไปเนี่ยพี่เตี้ยพี่สายฝนเนี่ยรู้จักนะ
รู้หมดเลยใช่ไหม
น
อืมรู้จักเล
ครับ
านอยากหูแล้ว
ยรู้จักรู้จักอ่า
โอ้
เพราะว่าท่านอยู่โซนแถวแถวขอนแก่นนู่นแหละ
ครับผม
โอ้เพิ่นธุดงค์ไปเรื่อยๆหั่นละเนาะ
อ่า ใช่ใช่ถ้าอ๋อพูดปุ๊บนี่อ๋อเลย แต่ว่าท่านไม่ให้เปิดเผยนะครับผมท่านก็กลัว
ครับ
ค่ะ
จะ
คือ
มีปัญหาเพราะว่า
ตามปกติเพิ่นก็บ่ให้เลข
ไม่ให้ไม่ให้ท่าน
เอฟซี เห็นติอยากมาหาเพิ่นเฮ็ดจังได
ท่านท่านท่านเป็นสายนั่นแหละครับผม
อืม
ธรรมยุทธ์
เพิ่นเพิ่นไม่ยุ่งเลยใช่ไหมแต่ว่าทำไมนึกยังไงให้โอปอมา
สายป่า คือท่านเมตตานะครับผมคือว่าอยากขอขอพระเดชพระคุณอาจารย์เนาะคือว่าอยาก
มาสร้าง
สร้างลานพญานาคนะครับผม
อืม
ลานพญานาคนี่นะครับ ดูช่างทำแมคโครเตรียมที่สร้างพญานาคให้ผมแล้ว
ทำลานเลยครับ
อืม
คือเฮ็ดสูงแท้
แต่เงินยังไม่มีอยู่
เป็นเนินเลยอะ
เป็นเนินเลยคือสูงกว่าโอปอ
เป็นเป็นเนินเลยเออ เออสูงเลยครับเนี่ย
อืม
ช่างช่างรู้งานเลยนะครับผมติดทำให้พร้อม
อืม
คือขอท่านนะฮะขอท่าน ขอท่านเลยว่าอยากสร้างพญานาคอยากสร้างให้คนมากราบมาไหว้นะครับผม ท่านท่านก็เลยบอกว่าโอเคได้เดี๋ยวจะให้
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ให้เป็นปัจจัยนะ
ปกติเพิ่นก็ให้แต่คนใกล้ชิดเนาะ
ใช่ไม่ไม่ได้ให้เป็นปัจจัย
อืม
แต่แกช่วยอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับ
ช่วยช่วยอีกทางนึงอ่าช่วยช่วยทางโชคทางลาภ
อืม ครับผม
นะครับผมนะฮะ
โอ้อันนี้ก็เป็น
ผม
เพิ่นเพิ่นฝันหรือคำนวณค่ะ
ส่วนมาก ทั้งฝันทั้งคำนวณแล้วก็เลขข้างในของท่านแหละครับผมผมก็ไม่รู้ชุดนี้นะฮะท่านก็บอกว่าเป็นเลขเลขเลขคำนวณ
อื ม
แล้วก็เลข
ค่ะ
นิมิตอะไรของท่านแหละครับผม
คืองวดนี้จะเน้นเลขพระธุดงค์บ่อย
ครับ
บ่อยบ่อยกว่าซุงวดเด้เพราะว่า
พระธุดงค์บ่อย ครับ
ยังมีคนบาบ่เห็นอยู่น่ะแหม่ศูนย์เก้าเมืองเกิ้งอยู่น่ะ
ครับผม ครับ ก็
ก็เลยสิเน้นให้ดูๆเนาะ
เล่นให้บ่อยๆนะครับ
แต่ว่าวันนี้มีพิเศษมีเพิ่มใช่ไหมคะ
พิเศษคือพระธุดงค์สั่งปล่อยเลยนะครับสั่งปล่อย
อืม เป็นความฝันบ่โอปอบ่ค่ะหรือจั่งใด
อ่าเดี๋ยวจะเล่าความฝันให้ฟังก่อนเพราะสำหรับ
จ้าเล่าความฝันก่อน
สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะฮะอย่างเซียนเตี้ยกับเจ๊แดงเนี่ยมาใหม่สำหรับเอฟ
เพิ่งเพิ่งมา
ซีที่ดูแล้วฟังอีกก็ได้เนาะ
ฟังอีกก็ได้ค่ะ
ครับผมอ่าก่อนก่อนที่จะฟังเลขพระธุดงค์สั่งปล่อยนี่นะครับ
เพื่อนสิได้
คือเป็นอย่างนี้ ผมฝัน ฝันว่าได้ไปเตะบอล อ่า ได้ไปเตะบอล แล้วปรากฏว่าเขาส่งมาให้
อืม
อืม ยิงเต็มข้อเลย
ใหญ่กระจุยเลยใช่ไหมครับ
อ่า เข้าประตูเลยกระจุยเลย
อืม
ยิ่งยิ่งเตะบอลเขาโก
อ่า อ่า จำด้วยว่าเตะข้างซ้ายด้วย อ่า เต็มข้อเลย
อื ม
เข้าประตูไปเลย วิ่งไปดีใจนะฮะ วิ่งไปดีใจ ปรากฏว่าไปเจองูสี่ตัว
อ้าว
ค่ะ
เจองูสี่ตัว
อืม งูก็ งูก็แผ่พังพานใหญ่นะฮะ พังพานเลย
งูหยังจ้ะ
แผ่พังพานพร้อมกันทั้งสี่ตัวเลย เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก
ครับ
โอ้
อืม
งูเห่าบ่
งูเห่า งูเห่า สีดำ
งู
อยู่เทิงกกไม้บ่
ครับ
งู
นี่นะครับ ก็เลยเลื้อยขึ้น เลื้อยขึ้นต้นมะม่วง
ครับ
งูผมว่าก็น่าจะภูมิที่นี่นะ ถ้าฝันเป็นงูนะ
ครับใช่
อ่า ฝันเป็นงูเนี่ยงูสี่ตัว
งูสี่ตัว
เลื้อยขึ้นเนี่ย บน บนต้นต้นไม้แต่
บนต้นไม้
แต่ว่ามันเป็นต้นมะม่วงนะครับ
ครับ
ต้นมะม่วงผมก็เลยบอกว่า เอ้า ถ้าเกิดว่าคนขึ้นไปอ่ะ เขางูจะไม่ฉกเหรอ นั่นแหละครับผม
อืม อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของความฝันของผม เราช่วยกันแปลนะครับผม แปลเป็นตัวไหนนะ งูเนี่ย งู งูเห่าตัวขนาดนี้นะครับ
ครับ
ตัวขนาดนี้ตัว ถือว่าถ้าใหญ่มันก็ถือว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ
อืม
เป็นงูเห่า สีดำ สีดำนะ
สีดำ
อืม ถ้าเซียนเตี้ยตีจะตีเป็นตัวไหน
งูก็ต้องมีเกล็ด
อ่า สี่ตัว
ครับ
เจ็ดสี่
สี่ตัวตรงๆเลยสี่
ใช่ไหม
สี่
เจ็ดสี่
งูก็
ตี
นาน
เป็นเจ็ด
เป็นสี่
มันก็เป็นสี่
มันใจขึ้นตรงไหน ใจขึ้นตรงที่ว่ามันตรงกับเลขเจ๊แดงเลยนะ
ครับ
อืม
อ่า
อืมตรงกันพอดี
แต่ว่าเมื่อวานนี่ตีให้คร่าวๆแล้วก็มื้อก่อนแต่ว่า
มันใจขึ้นเลย ใช่
ครับ
หันต้องไปถามพระธุดงค์ก่อน
ต้องถามท่านครับผมผม ผมจะ
เพิ่
อืม
ปล่อยโดยพลการไม่ได้ต้องให้อาจารย์
นให้ตีให้อือ
ครับ
ตีให้
อ๋อ
ครับผม พระอาจารย์สั่งปล่อยด่วนเลย ตัวนี้เลยครับผม
ครับ
นะ
อืม
สั่งปล่อยเลยตัวนี้
สั่งปล่อยตัวนี้เลย
ครับผม
เพิ่นตีให้ว่าตัวใดค่ะ
งูก็เจ็ด
งูเก็ตตรงๆเลย
อ่า
แล้วก็สี่ตัว
อืมสี่ตัวเจ็ดสี่บน
นะครับ บน
อืม
บนนะครับ อันนี้ท่านตีความฝันผมนะ
ครับ
อ่าไม่ใช่เลขสูตรของท่าน
อืม
ไม่ใช่ของท่านเนาะเป็นเป็นความฝันของโอปอ
นะครับผม ใช่ ใช่ใช่ อันนี้ความฝันของผมนะครับผม
อืม
แต่ว่าผมฝันส่วนมากนี่จะตรงกับของแกนะ
อื
อ่าตรง
ม
ส่วนมากตรงกันมาสองงวดแล้ว
ได้เลขแล้วเด้ เลขพระธุดงค์ตัวใดค่ะ
พระธุดงค์คือห้าศูนย์สี่ครับผม
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่ วิ่งสี่
ให้มาแล้ว วิ่งสี่อีก
ครับ
เขียนเลขวิ่งนั่นนะ
วิ่งสี่
วิ่งสี่
อืม
เขียนวิ่งสี่ใส่น้ำแน่บางเมื่อวานบ่ได้เขียนให้เลยว่าวิ่งสี่
ครับ เจ็ดสี่นะครับผม สำหรับของผมนะฮะ เจ็ด
เจ็ด
อืม
สี่
สี่สำหรับความฝันเนาะ
ใช่
คือ
อืม เจ็ดสี่นะครับผมของผมนะ
ครับ
ของผมนะ อันนี้
อืม
เน้นย้ำนะครับ ของผมนะไม่ใช่ของพระธุดงค์นะครับ
แต่แต่ของพระธุดงค์คือห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่ ตัวเดียว
โอปอฝันก็เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ ครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดไม่รีบแปล เดี๋ยว
เดี๋ยวจะนี่ก่อน
ใช่ใช่ เดี๋ยวมันจะอั้น
เดี๋ยวจะอ่าน
<laughs> พระธุดงค์สั่งปล่อยคือ เจ็ดสี่ นะ โยมปล่อยเลย เจ็ดสี่ อืม
มล่มมากเลยบัดนี้สั่งปล่อย
เพราะว่าฝันแบบนี้เข้าแล้วเลยโยมได้เตะบอลเข้าโกนะฮะ งูก็เจ็ดนะครับผมงูก็เจ็ด
อืม
นะครับ แล้วก็ สี่ตัวนะครับบางท่านก็อาจจะตีเป็นงูเห่าเป็นห้าก็ได้ห้าสี่ก็ตรงกับพระธุดงค์อยู่
ค่ะ คือ วัน วันนี้มีเพิ่มก็คือเจ็ดสี่เนาะ
ครับผม เจ็ดสี่ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเขียนตัวใหญ่ๆให้
ชุดพระธุดงค์สั่งปล่อยนะครับ
ให้โอปอเพิ่นยกให้เบิ่ง
เป็นความฝัน
เป็นความฝันนะครับเป็นความฝันของทางแอดมินเองนะครับ
ค่ะ
ยังยังไม่ใช่ของพระธุดงค์นะ
เอาน้องเอาให้เรายกเบิ่งแม่บ้านถือไปชัดๆนะ
เอฟ ซีอย่าเพิ่งเบื่อนะครับผมไม่เจอ
เอาจังสี่ละพี่น้องมัน
เจอแต่คนนี้เนาะ
มันจังเห็น
เอฟซี จะงงหรือเปล่า
ไหน
ไม่งงมันจะได้ว่าเห็นนะเวลาเลขออกแล้วว่าไม่เห็นน
เออ
ไม่งงว่ามันไม่ใช่เลขของพระธุดงค์แต่ว่าพระ
ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พระธุดงค์สั่งปล่อยนะฮะ
ธุดงค์สั่งปล่อย
เพิ่นตีความฝัน
แล้วก็ว่า
เพิ่นตีความฝัน
อืม
ให้
เออแล้วก็เลย
ให้
ครับผม
สั่งปล่อย
ครับก็ฝันบอกพระอาจารย์แล้วล่ะบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ยินจากปากพระอาจารย์ผมก็ไม่กล้าแปลถ้างั้นผม
อ่าเพิ่นว่าคืออยู่เพิ่นว่า
ครับ
แปลไปแล้วเมื่อวานเนี้ย
อืม
อืม
อืม แล้วทีนี้วันนี้ถือว่าโชคดีมาตรงกับเจ๊น้ำฝน
เจ๊แดงมาแปลให้อีก
อ่า
เจ๊แดงเจ๊แดงมันเจ๊น้ำฝน
เออเจ๊แดง
<laughs>
<laughs> หันมาตั้งพี่นะ
ฟ้าใสฟ้าใส
แต่ว่าแต่แต่ถามผมชอบผมผม
โอปอแยงมาตั้งพี่นะอืม
แต่แต่แต่ถ้าถามผมชอบนะเจ๊แดงไม่ชอบหนึ่งสี่แต่ผมชอบนะ
ครับ ชอบหนึ่งสี่
อ่ะ
แต่แต่ถ้าเขียนลมก็จะหลายตัว
ใช่ไหมครับ
อย่าฟ้าวหลายได้
ครับผม
อืม
นี่กับซื้อบ่ไหวล่ะ
<laughs> ซื้อบ่อย
อืม
อันนี้ของผมเนาะ
เอาตีให้พระธุดงค์ตีให้จังชั่วเนาะ
ครับผม
แมน
เจ็ดสี่เนาะ
ชอบตัวเดียวกับเจเลย
อันละครับ
ตัวเดียวกันเลย
อืม
ภูมิเดียวกัน
ตัวเดียวกันเนาะ
เนาะผมว่าเนาะเจเนาะ
ครับใช่ใช่
ไม่ยังไม่เห็นเลยหันมา
เอา
ริมริมแป๊บหนึ่งแคบไปเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยๆนะครับ กล้องที่เหลือรอแป๊บหนึ่งนะครับผม
อืม ไปที่ละกล่องคือล่มแท้ละ
พระธุดงค์สั่งปล่อยนะครับชุดนี้
อ่ะ
นี่ค่ะ
อ่ะเอาค่อยๆเลื่อนแบบนี้ เห็นเบิดสุคน
หางเดียว เหลือรอแต่เลขพระธุดงค์นะครับผม
ครับ
ไม่หลายตัวนะครับไม่หลายไม่หลายครับวันนี้
ครับ ห้าศูนย์สี่ หางเดียว
หางเดียวแค่ขยายออกมาเนาะค่ะ
ครับผม
อืม
ครับ
และเจ็ดสี่คือความเป็นความฝันของโอปอนะครับ
ครับผม
ครับ งูเห่าสี่ตัว
อืม
ครับ งูก็เป็น เจ็ด แล้ว
สี่ก็เป็นสี่
สี่ตรง
ตรงๆอันนี้เซียนเตี้ยกับเจ๊แดงตีให้ด้วยแล้ว
สี่กับสี่แล้ว
ๆครับ
พระธุดงค์ก็ตีเป็นตัวเดียวกัน
ครับตัวเดียวกันเลยไม้ตรงกันอีกแล้วครับท่าน
ครับ ถ้าเอ่ยชื่อไปนี่เซียนเตี้ยนี่อ๋อ
ครับ อ๋อ
ทันที
น
ทันทีเลยใช่ไหมครับ
เลยพระธุดงค์องค์นี้คือใคร
าน
อ่า
มาอ๋อแห้งแบบนี้
งุบงิบไปก่อนก็แล้วกันถ้างั้น
ไปก่อน
<laughs>
<laughs> อาจารย์ขอ
ได้ขึ้นอีกแล้วสี่
กล่องเข้ามา
ครับเจ็ดสี่แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางล่าสุดเจ็ดสี่นะครับผม
เจ็ดเจ็ดสี่
ครับ
ว่าจัดหนักจัดเต็มอีกสะบ่
ตรงกับของเจ๊แดงพอดีนะครับผม
ตรงกันครับของเจ๊แดงนะฮะ
ครับผม
ครับผมภูมิเดียวกันนะครับขอให้มานะฮะ
ครับ ที่เห็นเลขหนึ่งก็หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับ
หนึ่งกับสี่หนึ่งสี่เนี่ยนะ
ครับหนึ่งสี่เจ็ดสี่ตัวเดียวกันครับผม
ถ้าพระอาจารย์ให้มันหนึ่งสี่เนี่ยผมว่าปังเลยนะ
อืม
เราต้องรอเลขพระอาจารย์มันจะมาไหมมา
ครับ ครับว่าจะมาตัวเดียวกันไหม
ใช่ล่างจุดล่างนะครับ
ถ้ามาตัวเดียวกัน
อันนี้บนนะครับผมเพราะว่ามันขึ้นต้นไม้
ครับ อ๋อ
บนเห็นบ่โอ้บนอีก
ตรงกับของเจ๊แดงไหม
ครับน่าจะมาบน
ตั้งหาก
อ่าเพราะว่าขึ้นต้นไม้สี่ตัว
เออ
ของของ
แม่น
เอียงมาพี่แน่โอปอ
ของเจ๊แดงก็ส่วนมากจะมาบน
เอาละครับ ทีนี้ใจขึ้นอีกแล้วนะฮะ
ใต้มือ
อืม
ค่ะ เป็นแนวทางค่ะวันนี้ก็แปลความฝันนะคะเป็นแนวทางให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบไปตามถ้าบ่มักกะผ่านได้เนาะค่ะเนาะ
เอา ครับ พระธุดงค์ สั่งปล่อยนะครับผมตรงกับเจ๊แดงเจ็ดสี่
โอ
สีตรง้กันเลย
ใจขึ้นเลยบนอย่างเดียวนะครับชุดนี้บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว ครับ